ครับก็ให้ดูพลอยสตาร์บุตรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหัวเหลืองทองนะครับ หัวเหลืองเหลืองนะครับ เรียกสตาร์บุตร เราให้ดูเป็นกล่องๆแบ่งขายนะครับ ท่านต้องการไซส์ขนาดไหน แล้วก็ตามราคาที่ท่านต้องการ เราก็เลือกไซส์เลือกขนาด เลือก ไซส์เลือกขนาด เลือกเกรดที่ท่านต้องการตามกำลังนะครับ เรื่องพลอยแล้ว มาจุดที่ มาหยุดที่เว็บเจเจนจันแล้วก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดหวังนะครับว่า เป็นพลอย เทียม อันนี้เราขาย พลอยแท้ พลอยแท้จริงๆนะครับ ถ้าท่านไม่เชื่อแล้วก็ โทรมาคุยหรือว่าเดินทางมาคุย จะเอาเป็น เรื่องเป็นราวประกอบเป็นธุรกิจ เรื่องพลอยก็ได้นะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ